ครับตอนนี้เราก็นี่อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับนี่อยู่ที่บ้านนาโพนะครับ ชื่อร้านอยู่กับนานะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับ แล้วก็มีวิวสวยๆนะครับ ก็นี่ประมาณนี้เลยก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งกาแฟได้นะครับ นี่ประมาณนี้มีอาหารตามสั่งไหมพี่
มีครบมีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่างเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวตามไปสั่งตรงซุ้มนั้นหน่อยนะ นี่เปิดนานยังเอ่ยร้านนี้
เดี๋ยวเปิด
เปิดนานยัง
แปดใช่ไหม เปิดเปิด
เปิดวันที่เท่าไหร่ เปิดวันที่ยี่สิบแปดเนาะ อ่า เพิ่งเปิด
เจ้าของร้าน
นี่เจ้าของร้านเลยจ้า เดี๋ยวรีวิวร้านให้ อ่า ประมาณนี้แล้วก็เพิ่งเปิดแล้วก็ค่อยๆ นี่เข้ามาก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ สวยนะครับ ก็เข้ามานี่ปื๊ดก็ ไม้ก็ถือว่าโอเคแข็งแรงเลยครับ นี่ แล้วก็ อนาคตก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ย แล้วก็สวยๆ นี่ก็จะกว้างๆ หาไม่ยากครับ อยู่บ้านนาโพนะครับ บ้านนาโพ อำเภอนี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลูกค้าก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ไปสั่งอาหารแล้วก็สั่งกาแฟกัน ก็เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ก็มี มุมนั้นก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ ลมเย็นนะครับ แล้วก็ ลมสบายดี นี่นี่ก็เป็นที่นั่ง เป็นซุ้มๆ แล้วก็ซุ้มซุ้มนี้ก็เดินไปได้นะ แต่ว่า มันยังไม่เสร็จเนาะ ไม้เขาก็ดีเนาะ ช่างกำลังเลื่อยไม้เลย โอ้ตอนนี้ก็เป็น ด้านหลังก็มี น้ำด้วยนะครับ เสียงลมมันจะแทรกเยอะหน่อยนะ นี่แล้วก็ ดูประมาณนี้ นี่เลย มีบ่อด้วย ตรงนี้ เอ้ยนี่ถ้าเดินไปตรงนี้ได้นะ ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ กินสบายสบาย บรรยากาศดีเนาะ อืม อ่า เดี๋ยวไปดู อะไรนะ เมนูกาแฟนะที่เราสั่งกันไปนะครับ เราให้เขาสั่งอาหารไปก่อนนะครับ ห้องน้ำก็มีนะห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ คนก็ทยอยมากันมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วิ่งเล่นข้างล่างก็ได้ เด็กเยอะมันไปเล่นทั้งนั้นแล้ว
เด็กๆมานี่ก่อน
เออไม่ไปหรอก
อันดามานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อน
แต่ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำเนาะไม่เป็นไร
เป็นปลาค่ะ เป็นปลา
บ่อปลาฮะอืม
บ่อปลา
เด็กๆกินอะไรสั่งยัง
ตอนแรกก็จะสั่ง
ดึงเอากุญแจรถให้หน่อย
ไม่สั่งกับข้าวคนละอย่าง หนูจะเอาอะไรถ้าไอคิวไม่เอาอันนี้ สั่งคนละอย่าง
อะไรอย่าง
นะครับไปดู
ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไว้เป็น อี พี สองเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาลองชิมดูเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ ฝากร้านอยู่กับนาไว้ด้วยครับ อยู่ที่บ้านนาโพนะครับ ไม่แน่ใจอำเภอนะ ว่า มันแวง แวงใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะครับแวงใหญ่ ก็ขอบคุณมากครับ